ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับของเราจะเป็นวิวทุ่งนานะครับมองไปตรงไหนนะครับเราก็จะเห็นความเขียวของต้นข้าวนะครับ ดูแลสบายตานะครับ ครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับทำโคกหนองนานะครับเหมาะเลยนะครับเพราะว่าแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับแล้วก็อยู่ในตัวอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับการเดินทางง่ายสะดวกสบายนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่6ไร่2งานกับอีก4ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลดอนตาลอำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ของเรามีคลองส่งอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ เนี่ยครับคลองส่งก็จะส่งน้ำแบบนี้นะครับมาให้เรานะครับได้ทำนาทำสวนนะครับรดต้นไม้นะครับเหมาะเลยนะครับ นี่ครับจะมีคลองส่งน้ำมาให้เรานะครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับแถวนี้นะครับ และการเดินทางสะดวกสบายนะครับ นี่ครับถนนหน้าที่ดินของเรานะครับอันนี้เขาก็ยกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีคลองส่งนะครับเนี่ยพร้อมเลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับซื้อเก็บเอาไว้นะครับก็เหมาะนะครับหรือว่าอยากจะปลูกป่าปลูกต้นไม้นะครับได้เลยนะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับเขาจะส่งมาให้เราแบบนี้ตลอดเลยนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งออกไปประมาณ700เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับก็คือเส้น3451นะครับเข้ามา700เมตรนะครับช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะครับ700เมตรนะครับนี่ผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับช่วง700เมตรนะครับเพื่อนบ้านนะครับจะอยู่ด้านหน้านะครับเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยถือว่าเป็น ชุมชนนะครับ มีอนามัยอบตนะครับออกไปประมาณสัก700เมตรนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราออกไปนี่นะนี่ครับถนนเส้นนี้เนี่ยถนนเนี้ยออกไป700เมตรแล้วเรา เลี้ยวซ้ายนะครับนะนี่ครับเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ นะครับพอเราเลี้ยวซ้ายนะครับเราจะไปถนน เส้นหมายเลข33นะครับก็คือถนนที่มาจาก ตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับไปป่าโมกนะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนน ทางหลวงหมายเลข33นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลกับอีก500เมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปตัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ8กิโลกับอีก600เมตรนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่82กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่83กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางของ FC นะครับถ้าเรามาถึงตัว สุพรรณบุรีนะครับแล้วก็มาทาง ถนนหมายเลข33นะครับวิ่งมาอีกประมาณ8กิโลกว่านะครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเรานะครับและช่วงระหว่างที่เราเข้ามานะครับจะเป็นถนนลูกรังประมาณ700เมตรนะครับนิดเดียวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นชุมชนแล้วก็เป็นถนน ลาดยางนะครับก็คือเป็นถนนทางหลวงชนบทเส้น3451นะครับของเราก็จะเป็นช่วงระยะสั้นๆนะครับอันนี้เขาก็ยกให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับนี่ครับรถก็สามารถวิ่งสวนกันได้นะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ นี่นะครับนี่คือแนวเขตเราจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับ ไปถึงนู่นเลยนะครับที่รถกระบะจอดนะครับของเราจะติดถนน2ด้านนะครับด้านหน้านะครับก็เป็นถนนเนี่ยครับถนนลูกรังนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเราก็ติดถนนอีกเช่นกันนะครับถือว่าดีนะครับเนี่ยเราแบ่งให้ลูกนะครับเนี่ยจะเข้าด้านไหนได้หมดเลยนะครับครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับที่ติดถนนด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ110เมตรนะครับเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับถือว่าสวยเลยนะครับเป็นเหลี่ยมเลยนะครับเนี่ยไปนี่นะครับ110นะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตรงนี้นะครับ ลึกไปถึงด้านท้ายนะครับก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ93เมตรนะครับเราได้ความกว้างของด้านหน้าถนนนะครับลึกเยอะกว่านะครับเนี่ยสวยเลยนะครับใช้ได้นะครับ นี่ครับน่าซื้อเก็บเอาไว้นะครับครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 370,000นะครับ เนี่ยไฟฟ้าเราก็มีแล้วนะครับ นี่ครับไฟฟ้ามีแล้วนะครับส่วนประปานะครับเราก็ต่อจากด้านหน้ามานะครับประมาณสัก700เมตรนะครับหรือว่าไปขออบต.แจ้งอบต.นะครับเนี่ยให้ต่อน้ำเข้ามานะครับ ไฟฟ้าเรามีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับดีเลยนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับถ้าเรา จะทำทางเข้านะครับเราก็วางท่อนะครับ วางท่อ นะครับวางท่อแล้วก็ทำเอาดินถมนะครับข้ามไปฝั่งโน้นนะครับแล้วก็เข้าที่ดินเราได้ละนะครับ วางท่อนิดนึงนะครับสัก5ท่ออย่างเงี้ยครับแล้วก็ถมดินนะครับเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับด้านนี้นะครับของเราจะเป็นทาง ทิศใต้นะครับทิศใต้จะเป็นทิศที่อยู่ด้านแถบนี้นะครับ นี่ครับนี่คือบริเวณรอบๆนะครับอันนี้ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่คือถนนเส้น หมายเลข33นะครับนะนี่ครับเนี่ย นี่นะครับอันนี้คือเป็นถนนรอบนอกนะครับอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นตลาดนัด เป็นพวกทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมตัวนั้นนะครับนี่นะครับที่เรามองเห็นนี่นะนี่ครับเนี่ย นี่ครับออกไปด้านนอกนะครับนิดเดียวนะครับ การเดินทางง่ายนะครับและของเรานะครับจะเป็นบรรยากาศเขาเรียกว่าบรรยากาศคือทุ่งนานะครับ นะครับของเราไปถึงด้านแถบโน้นนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นถนนอีกด้านหนึ่งนะครับที่ติดที่ดินของเรานะครับเพราะว่าของเราเนี่ยคือเราติดถนน สองด้านเลยนะครับ ออกไปนี่นะนะครับก็จะออกไปทางถนนหมายเลข33ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยทางนี้นะครับวิ่งไปได้นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้ผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับนะครับหน้าที่ติดถนนด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่110นะครับแล้วก็ด้านที่ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับด้านแถบนี้จะอยู่ที่ประมาณ93นะครับ ส่วนนี้จะเป็นที่ดินของเรานะครับนี่ไหมถ้าเราวางท่อนะครับถ้าเราอยากเข้าที่นะครับเราก็วางท่อแบบนี้นะครับแล้วก็ถมดินเข้ามานะครับแล้วก็เข้าที่ดินของเราได้นะครับหรือว่าเราไม่อยากวางท่อเรามาปลูกบ้านด้านแถบนี้นะครับก็ได้นะครับเพราะว่าแถบนี้คือ ไม่มีร่องน้ำนะครับร่องน้ำจะอยู่ด้านหน้านะครับอันนี้คือเราก็ถมได้เลยนะครับหรือว่าเรา ไม่อยากถมนะครับดินในตัวที่ดินของเราก็เยอะนะครับแล้วก็เอาตักดินนะครับมาทำโคกปลูกบ้านนะครับแล้วก็มีบ่อเก็บน้ำเอาไว้นะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเขาเรียกอยู่แบบง่ายๆแบบสบายๆนะครับ ครับแล้วก็ความลึกนะครับจาก พื้น นานะครับขึ้นมาหาถนนที่ผมเดินอยู่นะครับก็ประมาณ50เซนเองนะครับนิดเดียวนะครับ
สวนเฉินยังอยู่หมดเลยสวนมะม่วงข้างหน้า
ครับ และแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับนะเนี่ยครับเนี่ยคือทำโคกสูงเท่ากับถนนนี่ก็พอละนะครับหรือว่าอาจจะสูงเผื่อให้สูงกว่าถนนหน่อยนะครับจะได้ดูสวยนะครับ นี่ครับของเราเป็นเหลี่ยมเลยนะ ถือว่าดีที่ดีเขาเรียกว่าที่ดีงอเฮงดีนะครับที่เป็นเหลี่ยมนะครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนด้านนี้เนี่ยครับด้านนี้ ของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันออกจะเป็นทิศด้านนี้นะครับนะครับ แต่ด้านที่ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับนั้นจะเป็นทิศใต้นะครับ เนี่ยหรือว่าเราจะปลูกบ้านหัวมุมนี่นะนี่ครับสวยนะ เนี่ยถ้าในที่ผมดูนะครับปลูกตรงมุมหัวมุมนี่เลยนะครับเนี่ยมันจะสวยเพราะว่ามันได้หัวมุมนะครับ ทิศใต้ลมใต้ก็เข้านะครับหน้าบ้านหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับเนี่ยถ้าเป็นแปลงตรงหัวมุมเนี่ยครับสวยเลยนะครับถ้าปลูกบ้านนะมันจะดูสวยนะครับ นะครับถัดจากเราไปนะครับเพื่อนบ้านเราก็จะอยู่ด้านในนู่นนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่6ไร่2งานกับอีก4ตารางวานะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลดอนตาล อำเภอเมืองสุพรรณบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 370,000 นะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ 0989158974 นะครับสวยนะครับทีนี้ใช้ได้เลยนะครับ แบ่งให้ลูกให้หลานนี่นะครับได้หมดเลยด้านหน้านะครับ แบ่งครึ่งหนึ่งหน้ากว้างก็ยังได้คนละ55เมตรนะครับหรือว่าด้านนี้ก็ได้อีกนะครับเห็นไหมนี่ครับ แล้วของเราอยู่ หัวมุมด้วยนะครับเนี่ยสวยนะครับ นี่ครับถัดจากที่ดินของเรานะครับก็มีชาวบ้านนะครับที่เขา มีนาอยู่นะครับอยู่ข้างในนะครับ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ นี่ครับของเราถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็จากนี้นะครับผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับนะนี่ครับไปนี่นะครับอยู่ที่93นะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับไปถึงตรงหลักหมุดตรงนู้นนะครับด้านหน้านะครับก็อยู่ที่ประมาณ110นะครับของเราเนี่ย แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับแล้วก็ตรงๆไปตามคันนี้เลยนะครับถือว่าเป็นเหลี่ยมสวยนะครับใช้ได้นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับและพื้นที่รอบๆปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินสวยๆด้วยนะครับราคา ไม่เวอร์นะครับ ถือว่าราคาใช้ได้นะครับ ของเราอยู่ในเขตตัวอำเภอเมืองนะครับ ถือว่าราคานี้ก็ยัง จับต้องได้นะครับ ครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ